สวัสดีสมาชิกรถมือ2 Channel ทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณการกดติดตามและเลือกซื้อรถผ่านช่องทางของเรานะครับ วันนี้มาแล้วสิ้นสุดการรอคอย Toyota Camry 2.5 Hybrid ปี 2012 ครับเพื่อนๆสมาชิก โอ้โห ราคา 449,000 บาท เลขไมล์ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับเพื่อนๆ พอเป็นรถใช้ดีใช้คุ้มค่านะครับ สภาพดีพร้อมใช้แบตเปลี่ยนใหม่มาให้แล้วนะครับ คุ้มค่าคุ้มราคาใช้กันยาวๆ ตัวนี้ได้สีขาวล้อแม็กสวยๆด้วยนะครับ เป็นหน้ายอดนิยมน่าใช้ขายดีลำดับต้นๆของรถมือสอง ตอนนี้มีเท่าไหร่ก็หมดนะครับ อันนี้แอดมินการันตีได้เลยนะครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกเพิ่งเข้ามาช่วงบ่าย3นี้เองนะ สวยๆเลยเดิมๆนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ ตัวไฮบริดท็อปสุด 2.5 สีขาวภายในเป็นเบาะสีครีม ใสๆนะครับ โอ้โห มีหน้าจอมีลายไม้นะครับ คอนโซลใสๆนะครับ เบาะนุ่มๆ ตึงๆ สวยๆเลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรอีกแล้วนะ โอ้โห ได้ขับ Camry ตัวไฮบริดเครื่อง 2.5 ด้วย ประหยัดแน่นอนนะครับ แบตก็ไม่ต้องห่วงครับ ใช้ยาวๆเลยครับ 7-8 ปี 10 ปีเลยนะครับผมพอเปลี่ยนมาให้แล้ว รับรองคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ตัวนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ใครที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ รับรองนะฮะสายไหมแน่นอนนะครับ แอดไลน์มาเลยที่ 0885845375 นะครับ รีบเลยนะครับ เรามีเซลล์ในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วย ดูแลจนจบเกือบทุกเคสนะครับ ใครเครดิตดีไม่ดีเล่าสู่กันฟังครับ ดังนั้นรีบเลยใครที่ชอบ Camry Hybrid ตัวนี้รีบเลยนะครับ